สกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม ความงามของสกายวอล์กอำเภอสิรินธรนะครับเป็นสกายวอล์คเขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอาคาร สิรินธารประภากรนะครับคุณผู้ชมครับ ทางเข้าก็ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็สวยงามดีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งเขาทำทางเข้าใหม่นะครับเป็นประตู3นะครับซึ่งเส้นทางก็ เข้าป่ามาก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาใดๆเนื่องจากทำเป็นวันเวเข้ามานะครับเข้าอีกทางออกอีกทางนะครับ ในสมัยก่อนนะครับรถจะต้องวิ่งสวนกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ทำเข้าอีกทางแล้วก็ออกอีกทางนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธรจังหวัด อุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ ค่อนข้างที่จะหนาตาทีเดียวนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ นักท่องเที่ยวก็ เยอะหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าตัวดีกับข่อยนี่บ่ทันได้กิน ถ้าเบิดนักลูกชิ้นเราสามารถ 10 โมงปลายแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศของสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมกันครับ สำหรับบริเวณของ สกายวอล์กนะครับคุณผู้ชมก็ตั้งอยู่ริมเขื่อนสิรินธรนะครับ ริมเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ครับ สิรินธรแดมนะครับหรือว่าเขื่อนสิรินธรนั่นเองนะครับสิรินภาษาอังกฤษนะครับจะอ่านว่าสิรินธรแดมนะครับคุณผู้ชมครับ สะพาน เขาเขียนว่าสะพานพบรัก50 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง โอ้คุณผู้ชมครับบรรยากาศดีมากๆนะครับต้องมาเช้าๆหรือช่วงเย็นๆที่อากาศไม่ร้อนนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นวิวให้นั่ง ชม ริมเขื่อนกันนะครับก็สวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ นี่คือสกายวอล์คเขื่อนสิรินธรนะครับเป็น โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำนะครับร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับคุณผู้ชมครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ที่เป็นทุ่นลอยน้ำก็คือโรงไฟฟ้า พลังแสงอาทิตย์นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้นแหละครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่เป็นทุ่นลอยน้ำอยู่ตรงโน้นนะครับ โอ้ยขออภัยคุณผู้ชม จามฮัดเชยเลยครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นสกายวอล์กที่ สวยงามแห่งหนึ่งของภาคอีสานนะครับ นั่นก็คือสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอ สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอ้นี่ก็เป็น ป้ายบอกปลาในเขื่อนสิรินธรนะครับมีมากมายหลากหลายชนิดนะครับ Please only 15 people กรุณาถอดรองเท้าเพิ่นว่านะครับพี่น้อง ไหนลองถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าไปดูสิ เป็นกระจกนะครับของเขื่อน สิรินธรเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นว่าให้ถอดรองเท้ายางเข้ามานะผมก็สิถอดรองเท้ายางเข้ามานะครับ เพิ่นบอกว่าให้เขามาที่ละ15คนเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ก็ สวยงามดีครับพี่น้องครับสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็น สร้างไว้ริมเขื่อนแล้วก็มีปลานะครับพี่น้องครับก็ถือว่า สวยงามนะครับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจได้ สบายเลยนะครับพี่น้องครับสวยงามนะครับ ผู้ใดอยากมาก็มาอำเภอสิรินธรนะครับมาที่เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับยางมาชม ทางนี้กันนะครับพี่น้องครับ นั่นก็คือบรรยากาศของ สกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับโอ้สวยงามดีครับพี่น้องครับ และบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามีต้นไม้นะครับพี่น้อง มีต้นไม้ให้ชม มีต้นไม้ให้หลบแดดหลบฝนนะครับเป็น น่าจะเป็นของการไฟฟ้าเพิ่นนะครับที่เพิ่นมาสร้างไว้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศของริมเขื่อนนะครับพี่น้องครับริมเขื่อนสิรินธรนะครับก็ ถือว่าสวยงามนะครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ดีอีกแหล่งหนึ่งของอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กันครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นและก็สวยงามนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับบรรยากาศของเขื่อนสิรินธรนะครับ เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่าง เดินเข้าไปชมตรงนี้นะครับ เป็นสกายวอล์กที่มีกระจกให้ย่างให้เดินเข้าไปนะครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวย่างมาให้สุดนะครับเดี๋ยว ผมสิมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้อง โอ้เสียวคือกันเด้อครับพี่น้องครับกระจก นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นทุ่นลอยน้ำอยู่หมองหันแหละครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของ Skywalk เขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ